อะไรกันคะป้า
ฉันรู้ว่าเธอเป็นลูกค้า แล้วก็เป็นลูกค้าที่เรื่องมากด้วย
ตั้ง50 บาท ได้แค่นี้เองเหรอ
เป็นแม่ค้าถ้าไม่เอาเปรียบ ก็ไม่รวยนะสิ
รับไม่ได้ก็กรีดสิกรีดเลยกรีดออกมา
กรี๊ดเลย
น้องดาววีคิดสมาย
อะไรกันคะป้า ป้าตักข้าวออกทำไมคะ
เอ้า ก็ตักแบ่งไง ไม่เห็นเหรอ
ป้า แต่ป้าจะแบ่งน้อยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เอ๊ะ นี่เธอ ฉันก็ขายของฉันแบบนี้มานานแล้ว เธอมายุ่งอะไรด้วย
จะไม่ให้หนูยุ่งได้ไงคะป้า หนูเป็นลูกค้าป้านะ ป้าจะมาเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้ไม่ได้
เออ ฉันรู้ว่าเธอเป็นลูกค้า แล้วก็เป็นลูกค้าที่เรื่องมากด้วย ที่เธอไม่อยากให้ฉันตักแบ่งเนี่ย เธอกะกินคุ้มเลยสิ
ป้าคะ ถ้าป้าจะให้น้อยขนาดเนี้ย แล้วป้าจะโฆษณาว่าร้านป้าให้เยอะทำไมคะ
โฆษณามันก็แค่มายา กำไรของฉันมันต้องมาก่อนอยู่แล้ว
แต่แบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวง เอาเปรียบคนอื่นนะคะ
โถโถโถแม่คุณ เป็นแม่ค้าถ้าไม่เอาเปรียบ ก็ไม่รวยนะสิ ฉันต้องเอาเปรียบน่ะ ถูกแล้ว <laughs>
งั้นหนูไม่เอาแล้วค่ะ รู้งี้ หนูไม่น่ามาซื้อตั้งแต่แรกหรอก ป้าขายหนูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
เออ ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ฉันขายให้คนอื่นได้ตั้งเยอะแยะไม่ง้อหรอก
มีอะไรกันหรอจ๊ะป้า
ก็พวกเดิมๆนั่นแหละได้น้อยแล้วก็บ่น
อีกแล้วเหรอ เบื่อจริงๆเลยคนพวกนี้
แต่แกไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรอก แกจำที่ป้าสอนไว้ก็พอ ยิ่งเราเอาเปรียบได้มากเท่าไหร่เราก็จะรวยมากเท่านั้น
ค่ะป้า ฝนจำได้ดีเลย ไม่ต้องไปสนหัวใคร สนปากท้องเราก็พอ
เก่งมากหลานรักของป้า
ขอโทษนะจ๊ะ ข้าวผัดไข่เป็นผืนแล้วจ๊ะ
ห่อละ50จ้ะ
50นี่จ้ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
นี่จ้า
ขอบคุณจ้ะ ไอ้ไรนี่ แม่ค่ะ ตั้ง50 บาทได้แค่นี้เองเหรอ
Yes sure ได้เท่านั้นแหละ จะถามทำไม
เออ ท้าพนันเพิ่มข้าวให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วช่วงนี้ก็ยังไม่มีงานทำด้วย ต้องแบ่งไว้กินอีก3 มื้อ
ไม่ได้ ฉันให้เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ท้าพนันฉันข้อคืนข้าวให้ป้าแล้วข้อเงินฉันคืนได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ คืนข้าวได้นะ แต่ฉันไม่คืนเงินให้หรอก เพราะว่าซื้อแล้วซื้อเลยจ้ะหนู
ถ้าเธอไม่กิน เดี๋ยวฉันกินเอง
แต่ว่า
อ้อ ฉันลืมบอกไป นั่งกินที่โต๊ะน่ะ ฉันคิดเพิ่มอีก20 บาทนะ
ไอ้ไรนี่ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองแม่นเลยเหรอ
อ่ะ เชอ ทุกอย่างมันมีต้นทุน ค่ากระดาษห่อเอ่ย ค่าหนังยางรัดเอ่ย ไหนจะค่าแรงฉันที่มายืนผัดทั้งวันอีก
เธอได้กินข้าวห่อนี้ก็คุ้มแล้วจ้าแม่สาวใต้หลงกรุง
นี่ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าแกขึ้นมาจากใต้แล้ว ดีนะที่เราบังเอิญเจอกันก่อนไม่งั้นคงคลาดกันอีกแน่
อืม เราขึ้นมาไม่ได้บอกใครเลยอ่ะพอดีว่าจะมาหางานทำ
แล้วเป็นไงล่ะได้งานไหม อ้าวทำไม มีเรื่องอะไรเหรอ
เรายังไม่ได้งานหรอก แถมโชคร้ายด้วย
หึ โชคร้าย โชคร้ายเรื่องอะไรเหรอ
อะไรจะมาเอาเรื่องอะไรพวกฉัน
ก็เรื่องที่ป้าเอาเปรียบผู้บริโภคไง
ไหนใครเขาเอาเปรียบใครไม่ทราบ
ก็เธอกับป้าเธอนั่นแหละเอาเปรียบฉันฉันยังพอทนนะแต่นี่มาเอาเปรียบเพื่อนฉันที่กำลังลำบากอยู่ ฉันรับไม่ได้
รับไม่ได้เหรอรับไม่ได้ก็กรีดสิกรีดเลยกรีดออกมา
อ้าวฉันอุดหูให้แล้วกรี๊ดเลย
ฉันจะไปบอกคนอื่นว่าหลานป้าเอาเปรียบคน
ใช่ค่ะ หลอกลวงเอาแต่กำไรเป็นที่ตั้ง
โอ้ยเชิญเลยจ้ะไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรฉันไม่ได้
ใช่ ไม่มีหลักฐานก็แปลว่าไม่ได้ทำ ชิวๆพวกฉันจะขายของอย่ามายืนเกะกะขวางทาง
ไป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 
ว่า เราจะทำอะไรป้าเขาไม่ได้เลยจริงๆเหรอ
ทำได้สิหยก เราต้องเอาคืนพวกเห็นแก่ตัว
เอาคืน ทำเพื่อ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ใครมันทำอ่ะป้า ใครมันประจานร้านเราแบบนี้ ถึงว่าล่ะ 3-4 วันมานี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเราเลย
อย่าให้ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนทำ
ใครเขาจะทำแบบนี้ได้ล่ะคะป้า ก็ต้องเป็นคนที่ถูกป้าเอาเปรียบไว้นั่นแหละ
น่าจะมีล่าคนน่าดูเลยนะคะ
พวกเธอสองคนเป็นคนทำใช่ไหม
หนูว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะป้า
ฉันจะแจ้งความจับพวกเธอข้อหาหมิ่นประมาท จะฟ้องให้พวกเธอหมดตัวไปเลย
เชิญเลยค่ะ ไม่มีหลักฐานก็ทำอะไรพวกหนูไม่ได้
ใช่ไม่มีหลักฐานก็แปลว่าไม่ได้ทำ
ไปกันเถอะหยก เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ไป ร้านหน้าปากซอยก็ดีนะให้เยอะดี
จริง อร่อยด้วย
นี่พวกแกกลับมาก่อนนะมาช่วยแก้ข่าวให้พวกฉันก่อน
โอ๊ยป้าเอาไงดีอะภาพพจน์เราเสียหมดแล้วอะเราแบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะมาเข้าร้านเราล่ะ
โอ้ยฉันจะบ้ากำไรหักลบกบหนี้สินยังไม่พอจะจ่ายหนี้เลยโอ้ยอะไรกันนี่ชีวิตฉันเฮ้ย
มาจง
เนี่ยเพราะพวกนี้จริงๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับคนดูทั้ง128คนวันนี้พี่แบ๊กกับน้องวาเราจะมาทำบุญกัน
มาเลยมาเลย
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้า
คุณป้าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อป้าจุ๋มจ้า
อ๋อแล้ววันนี้คุณป้ามาขายอะไรคะเนี่ย
ผัดหมี่สีชมพูลูก แต่วันนี้ป้าขายไม่ค่อยได้เลย
หูยป้าเขาน่าสงสารมากเลยนะครับทุกคน
แบบนี้เราช่วยอุดหนุนป้ากันไหมคะพี่แบ๊กไหนๆก็เป็นพ่อค้าแม่ขายเหมือนกัน
เอาสิช่วยๆกัน
ป้าคะงั้นพวกหนูเหมาหมดเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้ะ
ไม่ต้องไหว้ค่ะคุณป้า โถโถ เอาใส่ถุงเลยก็ได้ค่ะป้า
ได้จ้ะได้
เดี๋ยวช่วยจ้ะ
จ้าจ้า
เขายังไม่จ่ายอีกเหรอ มัวทำอะไรกันอยู่ ถ้าเขาไม่จ่ายวันนี้ ฉันจะยึดที่คืน ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงฉันจะแจ้งเขาเอง ขอบคุณมากค่ะ คุณแบ๊กกับคุณวานี่
หอมมากค่ะทุกคนดูสิคะ
จริงปะเนี่ย
texture เน้นๆ อร่อยมากค่ะคุณป้า
นี่ครับทุกคน อร่อยมากเลยครับ ขออีกคำหนึ่ง
อร่อยจริงพี่แบ๊ก
สุดยอดเลยเนาะ
ทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
อร่อยนะ
นี่ทุกคนแล้วป้าเขาก็ไม่ได้มีแค่ผัดหมี่นะจ๊ะขนมเขาก็มี
ใช่
นี่เลยทุกคนมีบัวลอยกับขนมเปี๊ยะด้วยพี่แบ๊กลองชิมขนมบัวลอยจ้ะ
จัดไป โห มาครับทุกคนมาลองชิมบัวลอยกัน หวานมาก กลมกล่อม
ส่วนของวาเป็นขนมเปี๊ยะนะคะทุกคน หอมมาก ใจแน่นมากค่ะ
เฮ้ยน้องวาคุณลูกหมูมากดไลค์กับคอมเมนต์ด้วยอ่ะ
ไหน
นี่
คนดีๆแบบนี้ต้องสนับสนุนเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณลูกหมู พวกเราเป็นคนใจบุญค่ะคุณลูกหมูทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ ลืมบอกไปเลยครับทุกคนว่าเราก็มีร้านอาหารเหมือนกันอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆซอย LKT เลี้ยวซ้ายถึงเลย ป้าคะที่เหลือเดี๋ยวหนูเอากลับไปกินบ้านนะ
ได้จ้า
อุ้ยดูคอมเมนต์สิ
เฮ้ย
น้องวาสวยจังเลยขอบคุณค่ะ
โอ้ นี่อีกหนึ่งคอมเมนต์อยากร่วมทำบุญกับพวกเราจังเลยโอ้ยได้เลยครับ
โอ้ยได้ค่ะเดี๋ยวเราแปะไว้ข้างล่างอ๋อนี่คุณออมสินให้ดาวขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะทุกคน
โอ้ยให้ทั้ง10 ดาวนู่น
ดีมาก
นี่วะ พี่ได้ยินคนข้างล่างเขาคุยกัน ว่าคุณลูกหมูจะยึดที่เราเพราะว่าเราค้างค่าเช่าเขาหลายงวด
ฮะยึดที่ นี่ถ้าคุณลูกหมูเขายึดที่พวกเราแล้วพวกเราไม่มีที่ทำกิน จบเลยนะชีวิตพวกเราอ่ะเพราะพวกเราไม่ได้เป็นหนี้คุณลูกหมูแค่คนเดียวด้วย
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
เพราะพี่แบ๊กนั่นแหละไม่น่าชวนมาไปทำคอนเทนต์ไร้สาระเมื่อเช้านี้เลย
เฮ้ย
คุณแบ๊กคุณวาคะ
คุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่พวกคุณสองคนทำ ดีมากเลยนะคะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าพวกคุณจะเป็นคนใจบุญขนาดนี้
จริงๆพวกเราก็มีโครงการที่จะหาเงินสมทบทุนให้ป้าเขาด้วยนะครับเพื่อเป็นการต่อยอด
คุณลูกหมูสนใจสมทบทุนช่วยป้าเขาด้วยไหมคะ
เอาสิ ฉันก็ชอบทำบุญเหมือนกัน ตอนแรกฉันจะแจ้งยึดที่พวกคุณ เพราะพวกคุณค้างค่าเช่าฉันหลายงวด แต่พอมาเห็นว่า พวกคุณเป็นคนดี ฉันจะให้ผ่อนผันไปก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรนะหนู หนูพูดว่าอะไรนะจ๊ะ
ป้าได้ยินไม่ผิดหรอก เงินพวกนี้หนูไม่ได้ให้ป้าเปล่าๆนะ
หนูหมายความว่ายังไงเหรอลูก
ก็เงินที่ได้มา ป้าต้องเอามาซื้อของที่ร้านหนู แล้วค่อยเอาไปขายต่อ เข้าใจไหมจ๊ะ
ฮะ ป้าไม่เข้าใจ
โอ้ยป้า การค้าขายมันก็ต้องลงทุนนะ คิดแต่จะได้ฝ่ายเดียวเลยหรือไง
จ้าจ้า งั้นก็แล้วแต่พวกหนูเลย
ดีมากจ้ะป้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดรับบริจาคให้คุณป้าแล้วนะครับ หุยป้า มีคนบริจาคให้ป้าอีกแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะ ที่บริจาคให้ป้า
ป้า คุณลูกหมูบริจาคให้ป้าตั้ง30,000แน่
ขอบคุณนะจ๊ะคุณลูกหมู ป้าขออวยพรให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะจ๊ะ
ตอนนี้มีคนบริจาคเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ยอดจะเป็นแสนแล้ว
คุณแบ็คคุณวา ดีใจจะลืมของซะได้ เอ้า ป้า มาขายแถวนี้เองเหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่จ้ะหนู รับอะไรดีจ๊ะ
เอาข้าวกะเพรากล่องหนึ่งก็ได้จ้ะ
ได้จ้า
ป้าเอาเงินบริจาคที่ได้มาลงทุน ซื้อของทำกับข้าวขายเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกจ้า เงินบริจาคป้าไม่ได้เลย ป้ารับข้าวของคุณแบ็คคุณวามาขาย ได้เปอร์เซ็นต์กล่องละ2 บาทจ้ะ
อะไรนะคะป้า รับข้าวมาขาย
ใช่จ้ะ เขาเอาเงินที่ได้ไปซื้อของเข้าร้านเขาหมดเลย
หาบนี่ ป้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เออ
ฉันให้ป้าเขาเข้ามาเอง
คุณลูกหมู
พวกคุณมาที่นี่ มีธุระอะไรคะ
ไหนคุณบอกว่าจะไม่ไล่ที่พวกเรา แต่ทำไมตอนนี้มีคนไปไล่ที่พวกเราอยู่ล่ะคะ
นั่นสิครับคุณลูกหมูทำไมถึงพูดไม่เป็นคำพูดแบบนี้ล่ะครับ
คนที่พูดไม่เป็นคำพูด คือพวกคุณต่างหาก โกหกปลิ้นปล้อนกะล่อนหลอกลวงทำนาบนหลังคน
คุณลูกหมูพูดเรื่องอะไรคะ ว่าไม่เห็นเข้าใจเลย
ฉันรู้หมดแหละ ว่าพวกคุณทำอะไรกับป้าเขา เห็นแก่ตัว ทำตัวเป็นนักบุญบังหน้า แต่ที่แท้ ก็เป็นทุนของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสบายทั้งนั้น
นี่ป้าฟ้องคุณลูกหมูเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้ ต่อไป พวกคุณก็ไปขายของที่อื่นฉันจะให้ป้าไปขายตรงนั้นแทน แล้วฉัน ก็จะออกทุนให้ ส่วนเงินที่พวกคุณค้างไว้ หามาจ่ายให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้ด้วย ถ้าไม่จ่าย พวกคุณถูกดำเนินคดีแน่
ดำเนินคดี
เฮ้ยพี่เบสจะทำยังไงดีอะ
โอ้ยฉันไม่รู้เว้ยอย่าโวยวายได้ไหมฉันกำลังใช้ความคิด
พี่เบส
โอ้ยหยุดได้แล้ว